ยันม่าร์ solid นะสำหรับคนที่บอกว่ายันม่าเบานะครับ เรามียันม่าตัวที่หนักนะปลูกอ้อยได้ทำงานรวมๆได้ดีมากๆนะครับ เป็นยันม่า solid ขนาด 50 แรงนะครับ คนที่บอกว่า เห็นนิวฮอลแลนด์เห็นจอห์นเดียร์ทำงานรู้สึกว่าตัวเขาหนักดีทำงานดีนะครับ นี่นะครับสเปคเทียบเท่านิวฮอลแลนด์50 แรงเลยนะ ก็จะเป็นยันม่าร์ solid 50 แรงนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ล้อหลังขนาดเท่ากันนะครับ ล้อหน้าอาจจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ แต่สเปคใกล้เคียงกันน้ำหนักใกล้เคียงกันกับนิวฮอลแลนด์นะทำงานรวมๆยกเครื่องปลูกอ้อย เอาผานหลังของรถรุ่นใหญ่ๆ เอาเครื่องปลูกอ้อยของรุ่นใหญ่ๆไปปลูกได้นะครับ เป็นตัว solid 50 แรงนะช่วงนี้ก็จัดโปรให้นะครับ จากราคาเดิม 507,000 บาทนะครับ ลูกค้าอยู่ไม่ไกลมากครับ ปรับให้เลยนะครับ เหลือ 495,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วก็สำหรับคันข้างหน้านะครับ ก็ปรับให้เหลือ 490,000 เลยนะครับ สภาพใกล้เคียงกันต่างที่ชั่วโมง คันนี้ 200 กว่าชั่วโมง คันข้างหน้า 500 ชั่วโมงนะครับสนใจก็ตามนี้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ แทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจคันไหนนะครับ อยากได้ยันม่าร์ solid อยากได้นิวฮอลแลนด์อยากได้ยันม่า YM 351A อยากได้คูโบต้า อยากได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 094 706 4430 ครับ สวัสดีครับ